เรื่องนี้นะครับ เกิดจากการเช่าซื้อ ของจำเลยที่หนึ่ง มีจำเลยที่สองไปค้ำประกัน กับไฟแนนซ์สีเหลืองนะครับ ก็ตกลงเช่าซื้อกันทั้งหมดหกสิบงวด ชำระงวดที่หนึ่ง อ้าวเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ มาชำระงวดที่สองเข้างวดที่สองรู้สึกว่าไม่ไหวละ นะครับรู้สึกว่าไม่ไหวเพราะเจอโควิด ก็เลยดำเนินการ นะครับ เอา รถคันนี้เนี่ย ประคับประคอง เพื่อที่จะไม่ให้เป็นหนี้เสีย นะครับก็เลยทำหนังสือ ส่งไปให้กับไฟแนนซ์ ว่า นะครับ มีความประสงค์ที่จะคืนรถ คันที่เช่าซื้อเนี่ยหลังจากชำระงวดที่สองเรียบร้อยละ นะนัดกันชำระงวดที่สองเนี่ย วันที่ห้า ก็นัดที่จะมารับรถในวันที่สิบ ของงวดที่สองในเดือนที่สองนั่นแหละนะ ทำหนังสือนัดหมายกันก็ชำระไปสองงวดงวดที่หนึ่งงวดที่สอง ปรากฏว่าไฟแนนซ์ได้รับหนังสือนะครับแต่ไม่มาแต่ไม่มานะครับ ไม่มาคราวนี้ทำยังไงครับ เมื่อไม่มา ไม่เป็นปัญหา โชคดีที่เขาเนี่ยนะครับผู้เช่าซื้อเนี่ยตอนนั้นน่ะ ก็ปรึกษาผมนะผมก็บอกว่าเอาละไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่ถูกบอกเลิกสัญญาแต่มีความประสงค์จะคืนไฟแนนซ์ทำหนังสือก็แล้วไม่มาไม่เป็นไร ผมเลยแนะนำให้เขา เอารถไปจอดที่สำนักงานที่ตั้งของไฟแนนซ์ ซึ่งโชคดีว่า จังหวัดที่เขาอยู่เนี่ยมีสำนักงานสีเหลืองนะ ใครจำได้ก็จะมีนะ สำนักงานไฟแนนซ์ อยู่นะครับไม่ใช่ธนาคารนะสำนักงานของไฟแนนซ์เลยอยู่เขาก็เอารถคันนี้ไปจอดที่หน้าสำนักงาน นะครับในวันถัดมาจากที่นัดหมายแล้วไม่มาเนี่ยไฟแนนซ์เขาไม่มารับนะ ก็เอาไปจอดที่หน้าสำนักงานของไฟแนนซ์เลย ดันมีที่จอดรถให้ด้วย ก็แนะนำให้เขาดำเนินการนะครับถ่ายรูปถ่ายอะไรให้มันชัด ให้มันติดนะครับมีวันทุ่มวันที่ให้เรียบร้อยเขาทำตามครับเขาทำตาม ทำตามเสร็จ ก็ ยังไม่พอนะ ใช้กระดาษเขียนขึ้นมาอีกซึ่งเป็นหนังสือคืนนั่นแหละว่ามีความประสงค์จำนงหมายนะที่จะคืนรถให้กับไฟแนนซ์นะปิดหน้าเลยปิดเอาไว้ตรงหน้ากระจกรถปิดตรงข้างหลังอีกนะระบุชัดเจนว่ารถคันนี้เช่าซื้อนู่นนี่นั่นโอ้เยี่ยมมากนะครับทำตามที่แนะนำเลย เสร็จเรียบร้อยก็เก็บหลักฐานเหล่านั้นเอาไว้ หลังจากนั้นปรากฏว่ามีหนังสือจากไฟแนนซ์ครับมาบอกว่าให้ไปประมูลสู้ ในการขายทอดตลาดของไฟแนนซ์ นะครับคือเขาไฟแนนซ์เนี่ยรับรถเรียบร้อยก็เอาไปขายทอดตลาดตามกระบวนการเลยเสร็จแล้วครับเอาไปขายทอดตลาดนะครับจากนั้นหนี้ขาดอยู่เอ่อเกือบเจ็ดแสนนะ รถคันนี้แพงครับเกือบเจ็ดแสน ปรากฏว่า สีเหลืองไฟแนนซ์สีเหลือง ขายหนี้ให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์บริษัทบริหารสินทรัพย์เขาก็ซื้อหนี้เอาไว้ นะสุดท้ายก็มาฟ้องเรียกค่าขาดราคา เรียกค่าขาดราคาโอ้โหเรียบร้อยครับแต่รู้ไหมว่าฟ้องเรียกค่าขาดราคาที่ สามแสน บาท สามแสน บาทนะครับอ่า สามแสน บาททำไมถึง สามแสน บาทก็เพราะว่า ทุนทรัพย์ฟ้องเรียกค่าขาดราคาที่ไม่เกิน สามแสน บาทเนี่ยหรือ สามแสน บาทลงมาข้างล่างเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมแค่พันเดียว บริษัทบริหารสินทรัพย์เลือกเลือกที่จะฟ้องเรียกค่าขาดราคานะครับ ที่ สามแสน บาทเพราะต้องเสียค่าธรรมเนียมพันเดียวแต่ถ้าคุณเรียกฟ้องเรียกค่าขาดราคาที่ สามแสนหนึ่ง บาท นั่นหมายความว่าเกิน สามแสน เนี่ย นะครับ ก็กลายเป็นว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมร้อยละสอง ที่ต้องขึ้นศาลโอ้ลงทุนเยอะเขาก็เลยไม่เลือกที่จะเรียกจำนวนที่ หกแสน เกือบ เจ็ดแสน น่ะ นะ ก็ออกมาช้อยนี้เลยออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็มาดูอ้าว ประเด็นก็เลยว่าทางทางผู้เช่าซื้อก็ติดต่อมา ก็เลยยื่นคำให้การประเด็นที่หนึ่งเลย นะครับ คือ ขณะคืนรถเนี่ย นะ ยังไม่ถูกบอกเลิกสัญญา คืนรถให้โจทก์ยังไม่ถูกบอกเลิกสัญญา คืนรถให้ไฟแนนซ์ยังไม่ถูกบอกเลิกสัญญาและเมื่อยังไม่ถูกบอกเลิกสัญญา การจะคืนรถเนี่ยแล้วไฟแนนซ์รับรถเอาไว้เนี่ย นะโดยไม่ได้อิดเอื้อนค่าขาดราคาอะไรเลยสักอย่าง นะครับนะ แล้วสำคัญคือ อ่ามีค่างวดในงวดที่สาม ที่จะต้องคืนนะนะ ที่จะต้องคืนนะเพราะว่างวดที่สองคืนแล้วมันจะเข้างวดที่สามคือวันเวลาเนี่ยหลังจากงวดที่สามครบ นะครับซึ่งมันก็ยังค้างอยู่อีกหนึ่งงวดถูกไหมฮะที่ที่อ่าที่ยังไม่ได้ชำระคืนให้กับเขา ปรากฏว่า ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์รับรถแต่ไม่ได้รับเงินค่างวดที่ถึงกำหนดชำระแล้วไว้ นะครับ นะหลักการก็คือว่าการคืนรถลักษณะที่มีค่างวดค้างชำระเนี่ย แล้ว นะครับ ไฟแนนซ์รับรถไว้ ไม่รับเอาค่างวดที่ค้างชำระไปด้วย เลยเป็นเหตุในการสู้คดี ว่าสัญญาเนี่ย นะครับการจะบอกเลิกสัญญากันลักษณะอย่างนี้เนี่ย ถ้าไฟแนนซ์ไปเรียกเอาค่าขาดราคา โดยอาศัยมูลหนี้ตามสัญญานั้นน่ะ ก็คือค่าขาดราคาต้องอาศัยมูลหนี้ตามสัญญาแล้ว เมื่อไฟแนนซ์เนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการเลิกสัญญากันนะ นะครับคือไม่ได้ ทวงค่าค้างชำระ ไม่ได้ติดตามไม่ได้รับเอาค่าค้างชำระในงวดที่สามไว้แล้วคุณก็รับรถเอาไว้เนี่ยถือว่าไฟแนนซ์ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญาก่อนนะที่มีสิทธิ์จะเรียกเอาค่าขาดราคานะ เป็นอย่างนี้ครับศาลก็หยิบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาต่อมาพิจารณานะผมก็ก็ยื่นคำให้การสู้คดีก็นัดสืบพยานกันไป นะนัดสืบพยานอันนี้เอาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะแต่มันหลักการเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วศาลก็พิจารณาครับว่าเออพิจารณาตามคำให้การเลย สุดท้ายศาลท่านก็บอกว่าสัญญาเนี่ยมันการเป็นการเลิกกันโดยที่ยังไม่มีการบอกเลิกสัญญา แล้วไฟแนนซ์ก็ไม่ยังไม่ได้รับเอาชำระค่างวดที่ค้างชำระไว้ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสัญญาที่โจทก์กับจำเลยคือไฟแนนซ์กับเออ ไฟแนนซ์เนี่ยกับ ผู้เช่าซื้อนี่เลิกสัญญากัน โดยปริยาย นะครับหลักเกณฑ์หลักการที่ไฟแนนซ์ไม่ได้รับเอา ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญาเพื่อที่จะได้รับเอาเงินค่างวดมาก่อนเนี่ย ก็ยังไม่ทำก็เท่ากับว่าไฟแนนซ์เองก็ จะไปอาศัยสัญญาเนี่ยนะครับ ไปเรียกร้อง เอากับค่างวด ที่ค้างชำระค่าราคารถที่ค้างชำระอีกเนี่ยไม่ได้ นะศาลท่านก็ยกฟ้อง ยกฟ้องไปส่วนจำเลยที่สองเป็นบุคคลค้ำประกัน ก็ ไม่ต้องรับผิดครับในเมื่อลูกหนี้ชั้นต้นเนี่ยศาลยกฟ้องแล้ว ลูกหนี้ผู้ค้ำประกันก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย นะ อันนี้คดีนี้เพิ่งพิพากษาไป ก็วันที่แปดสิงหาที่ผ่านมานะครับสู้กันนะครับเดินทางไปสืบพยานที่ศาล แต่ว่าเวลาที่ยื่นคำให้การเนี่ยสามารถยื่นออนไลน์ได้แต่เวลาสืบเนี่ยสู้เนี่ยต้องไปที่ศาล นะครับเป็นคดีผู้บริโภคนะพอดี เรียกค่าขาดราคาเออนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่มาเล่าให้ฟังนะครับ หลายท่านถามว่าติดต่อได้ยังไงปรึกษาได้ไหมได้ครับ หลายคนถามว่ามีเบอร์ไหมมีครับแต่ ผมต้องขออนุญาตจริงๆผมให้เบอร์ผ่านช่องทาง YouTube ผมเคยให้นะ แต่เชื่อไหมว่า คือก็ก็เห็นใจนะโทรมาเยอะมากคือบางครั้งเวลาส่วนตัวเรากลายเป็นต้องรับโทรศัพท์หมด เห็นใจครับผมก็ทั้งงานหลวงงานราษฎร์ แต่ถ้าใครอยากจะสอบถามผ่านมาที่ inbox แล้วกันนะ inbox page แล้วกันนะครับ inbox page นะครับ อาจารย์ทนายมานพนั่นแหละนะครับ หรือ YouTube เนี่ย มักจะไม่ไปตอบ รู้อ่านแต่จะใช้มาเป็นคอนเทนต์นี่แหละ แต่ผมจะไปจอบไปตอบใน inbox มากกว่าเพราะใน inbox บอกตรงอ่านแล้วไม่เสียหัว <laughs> นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ